สีขาวออกออกแล้วออกแล้วหนังร้องนะแม่ล่ะเออ
เดี๋ยวแม่มันกินเอง
บ่มันนั่นขาดแม่ มันอันเยื่อหุ้มหนาหนาแม่หยิกดินี่จังออก
ดูดนมแล้วครับ เพิ่งคลอดยังไม่ถึงห้านาทีครับ ผมดูดนมแม่ผมแล้วครับ
อีหลามาพี่มาเว้ยเนาะมาพี่เร็วเร็วมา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 แม่แพตตี้มาพี่
มันสิรุดแล้วแม่
มันยังบ่ไหว
มันยางบ่ไหวแล้ว โอ้สีขาวโอ้ออกแล้วออกแล้วหนังร้องนะแม่ล่ะเออ มึงก็สิลุกขึ้นอย่างเดียวเลยเนาะ
พี่โอมอย่าไปใกล้มันนะ
โอ้มันออกแล้วลูกอย่าไปใกล้มัน สีขาวว่าเป็นหมาไอ้หนุ่ยบ่เนาะโอ้โอ้ตัวนั่นล่ะแม่ตัวติดมันประจำมันล่ะสีขาว
คือว่าติงหรอว่ามันตายหรอบ่
บ่เดี๋ยวมันก็เลียออก
แพตตี้สู้สู้
ว่ามันเฮ็ดหวังออกว่าท่านแล้วมันกัดกัด
โอ้โอ้ยมันสิตื่นมันสิตื่นบ่ติงล่ะ
โอ้มันบ่ทันฮอดกำหนดคลอดตัวนี่
ปุ่นแผดสตวแผด
เอาดีแล้วคันมันสิโอ้ดินแล้ว
อันนี้ฮอดกันเนาะ มันสิเลียออกนั่นน่ะคืองัวล่ะแม่
เอาดินแล้ว
โดเดโดเดแล้ว
แพตตี้
อย่าลุกลูกอย่าลุกอย่าลุกลูกมึงสิตายถ้ามันเฮามาเบิ่งมันโผลแม่
ไปหาผ้ามาสิเซ็ดซอยมัน
มันมีจัก ประมาณจักโตอ่ะ
สามโอ้ยเนาะ
ที่นั่งทับ
อื้อหือ
ของข้ากังหกเสยอยู่
แม่
ครับ
แม่ มันได้สิทับลูกเจ้าของตายเฮ็ดจั่งใดดี
อืม
มันจะกินเข้าไปบอก
โอ้มาแมงสาบอยู่เอวพอเด้อออกแม่โอ
มันจะกินถุงอันนี้เข้าไปเหรอ
ออกแล้ว ออกแล้วตัวหนึ่งครับ อันนั้นเป็นลก
สิกินลูกเจ้าของเลยอีแท้
กัดโลกออก
มันกักลกออกให้ลูกมันตัวนี้
กัดออกไหมลูกเพราะท่านขาดอยู่นี่นั่นหากันไกลมาปาดให้มัน
เอาไอ้เข้ม
เดี๋ยวแม่มันกินเอง
บ่มันนั่นขาดแม่ มันอันเยื่อหุ้มหนาหนาแม่หยิกดินี่จังออกนั่นมันเศร้ากินเหรอ
ออกตัวเดียวติ
อืม
นมก็ตรงหลายเจ้าอยู่ออก
มาออกลูกครับ
มันจะกินรถจะฟอง
แพตตี้ออกลูกแล้ว ตอนนี้กำลังทำความสะอาดรกให้ลูกอยู่นะครับ ออกอยู่หน้าบ้านเลยครับผมทำคอกให้ออกไม่ออกนะครับแพตตี้ของเรา
ในเยนา
เอาบ่ออกอีกบ่
ชื่อจริงชื่อน้องนายนา
ในเยนาคลอดเลย
ชื่อเล่นชื่อแพตตี้ครับนายนาคลอดแล้วตอนนี้
มันบ่ทันออกก็ดีนี่ ไปเอาอันนั้นมาปาดออก
มีห่วงลูกด้วยนะครับ
แม่ตัดปะ
ไม่กัดนะครับ
มีดผ่าตัดดินี่
ตัดนี่ตัดนี่
มันจะกัดของมันเองอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันกัดของมัน
อ่าออกลูกเสร็จเขาก็จะกัดตัดสายสะดือลูกนะครับ ออกจากรก
ใส่ลูกมันสิหลุดออกมานี่แม่
มันรู้ดอกมันรู้วิธีอยู่มันเบิ่งวิธีขอดผ่านทาง YouTube มา
เหมือนอยู่อะเขาต้องล่อให้สายสะดือมันหลุดเหมือนคนบ่ตัดไปแล้วก็เอาสายสะดือไปเก็บ
อืมอืมเอานั่นก็ได้
บ่ได้ตัดกรรมที่ลูกอย่าตัด
ตัดถือขามัน
ขาขา
แม่ นะสิว่าแม่เฮ็ดหยังเนาะ
โอมไปซื้อผักมาออม
นั่นเด้ผักเต็มอยู่ลูกนั่นวิเป็นซื้อมาเอาอีหลีสิอ้อมหยัง
อยู่อ้อมน้อง
อ้อม
อ้อมมันนี่
โอ้ยหามึง
น้องงัว อ้อมน้องหมา
นิ่งละ
มันมันคือมันบ่สมบูรณ์นี่ล่ะ
แพตตี้ไม่ออกอีกเหรอ
เลี้ยลูกไหมแพตตี้
เนาะแตะเก่าหมาหน่อยมัน
มันดิ้นแนวแนวอันนี้รกมันหนาหนาโอ้อันเยื่อมันหนาแม่ก็แม่สิว่าจั่งซั้นแม่
มันเพิ่งคลอด
บ่แม่นมันหันคันแม่บ่หยิกมันตายเดะนี่อีหลี มันมันบ่จักกัด
ไป
อุ๊ยหลังอ่านอีกต่างหาก
แม่เป็นหมอตำแยหลังอ่านนำบ่แม่
เออหลังอ่านอีกต่างหาก
ไม่เอาหรอก
พอแล้วส่วนนี้
คอดีว่าแพทย์คอดีว่าลูก
โอเคเออ
นี่ขนฟูออกมาแล้ว เอาผ่าอีกว่าแม่
แค่ยังแม่บอกว่าไปเอาไป
ตัวต่อไปเอาผ่าอีกแล้วนะ
ตามไม่
โอ้บอกโอมออกมาอย่างเสียตากับบ่หลอด
เสียดายพวกเราไข้มันสิติดเชื้อโรคนี่แหละมาที่นี่
เอาแล้วมันทำไมไม่เบ่งอีกอะ
มันต้องดูแลตัวนี้ให้เสร็จก่อน
นึกว่ามันจะเหมือนคนออกมาตัวทั้งตัวเลย
คลอดทีละตัวทีละตัวมั้ง
แพตตี้ออกเลยค่ะ เดี๋ยวคุณย่าจะเป็นหมอให้
อื้ออีน้องบอยมันก็สิดีใจนะ
ชี้น่ะ ชี้หน้าเลย ทำไมไม่มาดู
ตัวแม่หรือตัวผู้แม่ตรงใดไป
โตเมีย
ถึงได้แล้วตัวแม่
ตัวเมียอีก
มาที่นี่มันก็สิมาออกลูกลูกเต็มบ้านเต็มเมืองอีก
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแล้วบัดนี้ อย่า
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ๋อมีตัวเดียวบ่แบบ
เพิ่งออกตัวเดียว
เฮ้ยตัวผู้ตัวผู้
หืม
ตัวผู้
น้องตัวผู้ น้องเป็นตัวผู้
เออ
มันหิวนมเหรอบ่แม่ แม่เอาใส่นมแม่นกันน่ะ
เอามันไปพุ่นเถอะ
ออกมามันกินได้บ่บ่ให้มันออกนี่ล่ะให้มันแล้ว ไปพุ่นของเขาไปเบิ่งบ่ได้เดะอ๋อแสดงว่ามันชินกับคนคักเดะมันบ่หวงบ่แห่
เอาลูกกินน้ำเอาลูกอะ
กินนมแม่เอ้ยขอดมาบุญหานมเลย
อืมอืมเรียบปาก
ให้ลูกกินนมให้ลูกกินนมลูก แม่หลุดปากแล้ว แม่ปากหลุดนมแล้ว กินในข้าวเดียว ดูดนมแล้วโอม
ออกอีกไป
ก็กำลังกินนม
อ๋อตอนนี้เลิกเรียนบ่
เอากินนมแล้วบ่
ว่าใช่เลิกเรียน
อืมเต้าเมียสูอยู่ไสก่อนมันก็เป็นหงายเงือบเงือบอยู่ทางนั้น
เรียกลูกมาแล้ว
มันเลียลูกมันเองมันทำความสะอาด
มันมันสิออกอีกอยู่ติแม่
เอาขาออกเลยลูก
ดูดนมแล้วครับ เพิ่งคลอดยังไม่ถึงห้านาทีครับ ผมดูดนมแม่ผมแล้วครับ <laughs> ผมดูดนมแล้วครับแพตตี้คลอดลูกแล้วครับ ตอนนี้ดูดนมแม่ผมแล้วครับ นี่ผมกินนมแล้ว คลอดยังไม่ถึงห้านาทีครับ แต่ผมกินนมแล้วนะครับ
เบิ่ง
ไปเบิ่ง
ไอ้อัน
นี่นะ
แต่เบิ่ง reaction นี่น้องอ้อยไทยน้องอ้อย
เฮ้ย
แพตตี้
อย่าแลนอืม
กินนมแม่เอากินนมหน่อย ให้ลูกกินนมก่อนลูก ให้ลูกกินนมก่อนแพตตี้ให้ลูกกินนมก่อน คลอดอยู่สนามหญ้าหน้าบ้านเลยนะครับ <laughs> ทำกรงให้คลอดไม่คลอดครับ วิ่งออกมาหน้าบ้านครับ วิ่งออกมาหาอยู่หน้าบ้านบอกว่า มาคลอดหน้าบ้าน
นี่มันมันมาเอาทางนี้ไปทางนี้
นี่ครับ ตอนนี้กินนมใหญ่เลยครับ เพิ่งคลอดตัวเดียวนะครับ ตัวแรกครับ เพิ่งออกมาตัวแรก อ่าคลอดมาไม่ถึงห้านาทีครับ ดูดนมเลย
ออยไปนั่งลงข้างๆพี่นะ
ดูดนมแล้ว ผมดูดนมแล้ว เดี๋ยวรอดูต่อนะครับ จะคลอดอีกไหม
ก็สิเอาไปบริจาคให้แน่กูว่าบ่ได้ให้ไผดอกนะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ว่าน่าสิตัวเดียวมั้ง
เรียนลูกมัน
อันนี้อะไรอ่ะ
เอามันออกตัวเดียวบ่
มันเป็นลกลูกลกลูกมันจะกินเอง
อืม
แต่ว่าหมาตัวนั้นน่ะ ตัวที่มันเป็นขี้เหี้ยนน่ะ ที่มันมาเฝ้าแหม
มีลูกมันกินนม
เออที่มันมาเฝ้าตัวสีขาว
ก็นั่นล่ะ ที่มันขี้เหี้ยน
ขี้แตกออกขี้เถ้าแตกออก
ออกตัวเดียวเหรอ
เพิ่งออกตัวเดียวลูก
อืม
โอ้ย เหี้ยใส่แพมเพิร์สให้ก็ได้
ตัวเมียหรือตัวผู้
แม่นไปเฮ็ดงานบ่นี่
ไปอยู่
เอาร้านเขาบ่ปิดบ่
ติดครับ รับงานนอก สามชั่วโมงพัน
ไปเฮ็ดอยู่ไส
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกก็กินนมก็จะ
อยู่บ้านเลาแคมนั่นล่ะ
รับงานนี่
ลิ้นลิ้นไปเป็นไปลิ้นน้ำได้บ่
นี่แหล้วนอกสถานที่
สามชั่วโมงพันนี่
คลอดแล้วกินนมเลยครับ
มันได้ตัวเดียวได้ลูกตัวเดียวกับใครเนาะ
เพิ่งคลอดตัวเดียวนะครับเพตตี้เพตตี้เป็นไงบ้างให้มันกินนมก่อน
จะไปเฮ็ดให้ลูกไหมล่ะลูก
ดูดนมมันบ่นั่นแม่
แม่น
ถ้าสิรู้สิรู้เลยนี่